คลิปนี้จะรีวิว BMW X1 นะครับ หลังจากที่บก.ซื้อ X1 มือ 2 มันเนี่ยนะครับ ปี 2018 หมายความว่าซื้อในโฉมปี 2018 แต่ซื้อในปีนี้ครับ 2025 รถมีสภาพค่อนข้างดีนะครับ ใช้มาณวันนี้ตั้งแต่มกรามาถึงเดือน กันยายนเนี่ยนะครับ 8 เดือนกว่าๆ บอกได้เลยครับว่าเป็นรถที่ดีมากนะครับ เป็นรถที่ดีมากเหมาะสำหรับในเมือง ถ้าเทียบกับซีรีส์ 5 ที่บ้านมีคันหนึ่ง 520D G30 เนี่ย โอ้ X1 นี่อยู่ในเมืองนี่คล่องตัวกว่า คล่องตัวกว่า มุดเข้าซอยขับไปตลาดไปวัดไปบิ๊กซีไปโลตัสไปแมคโครขับบนท้องถนนไปทำธุระปะปังในจังหวัดเชียงใหม่ ผมถือว่าคล่องตัวนะครับคล่องตัวจอดก็ง่ายไปตามห้างก็จอดง่ายเดี๋ยวนี้ห้างสรรพสินค้านะครับที่จอดบอกตรงๆโอ้โห เล็กมากนะครับตามปั๊มต่างๆก็ที่จอดก็เล็กมากเปิดประตูนี่แทบจะแบบว่า ให้รักยิ้มต่อกันเลยนะครับค่อนข้างเครียดเพราะฉะนั้นรถอื่นๆที่จะไปเนี่ยครับโดยเฉพาะเจ้า G30 Series 5เนี่ยผมแทบจะ ไม่ขับไปห้างเลยนะไม่ขับไปห้างเลยถ้าขับไปก็ต้องหามุมที่จอดนะครับ ที่ ปลอดภัยที่สุด บางคนบอกว่าเล่นในตัว รถยุโรปมือสองมาเนี่ย จะมีปัญหานะต้องระวังผมเองก็ เรียกว่า ต้องระวังเหมือนกันนะครับแต่ว่าจะเรียกว่าอะไรกันนะครับไม่ประมาทนะครับไม่ประมาทแต่ก็บำรุงเชิงป้องกัน ตั้งแต่วันแรกที่ได้มาเลยนะครับนะระยะที่ใช้ไปเนี่ยนะครับ 120,000 กิโล 120,000 กิโลนะครับ ประมาณนี้แต่ว่า เจ้าของเดิมเนี่ยเขาไปเปลี่ยนเครื่องนะครับเปลี่ยนเครื่องที่ระยะ 90,000 โล พอดีไปลุยรถน้ำท่วมเหมือนกทมเนี่ยทั่วๆไปเนี่ยนะครับ แล้วน้ำเข้าเครื่อง ก็เลยเคลมศูนย์ BM ประเทศไทยได้เครื่องใหม่เอี่ยมทั้งเครื่องเพราะฉะนั้นจริงๆตอนนี้ณวันนี้ที่อยู่ใน X1 คันนี้เนี่ยข้างในคือเครื่องสภาพ 30,000 โลเท่านั้น นะ ก็ถือว่าถูกใจภายในก็ใหม่กริบ ได้รถนามาในราคาก็ถูกใจด้วยเอาเป็นว่าอย่างนั้นถูกใจหมดเลยนะครับ วันแรกที่ได้มาไม่ประมาทครับบำรุง น้ำมันเกียร์ก่อนเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ นะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์แต่รุ่นนี้ถอดกองเกียร์ยาก นะครับถอดยากจะต้องยกชิ้นส่วนหลายๆชิ้นมานะครับอันนี้ก็ทำให้ เดี๋ยวอนาคตต้องหาวิธีกันนะแล้วผมก็ใส่ออยเกียร์แยกเลยนะครับทำที่ Hybrid Auto Car ปทุมธานีคลอง 3 ที่ใส่ของ Set Trap ก็ทำให้อุณหภูมิเกียร์ไม่สูงมากนักนะครับวิ่งอยู่ในเมืองเชียงใหม่ก็ ประมาณเฉลี่ย 70-80 องศาเซลเซียสแต่ขึ้นดอยก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับก็อาจจะมีร้อยให้เห็นเพราะว่าออยเกียร์ไม่มีพัดลมไม่ได้ใส่พัดลมแยก แต่ถ้าวิ่งในเมืองผมว่าโอเคแล้วนะครับเพราะคันนี้ใช้ในเมืองเป็นหลัก คล่องตัว จากนั้นมาก็ดูแลในเรื่องของการล้างหัวฉีดนะครับ การ เปลี่ยนอะไรอีกนะครับรุ่นนี้ไม่มีน้ำมันเฟืองท้ายครับเพราะว่าน้ำมันเกียร์กับน้ำมันเฟืองท้ายอันเดียวกันใส่สาร Liqui Moly นะครับที่เกี่ยวกับพวก หล่อลื่น Ceratec นะครับในห้องเครื่อง ล้าง catalytic นะครับโดยการใส่น้ำยาไล่ catalytic นะรุ่นนี้ catalytic ให้มัน เป็น DPF ด้วย catalytic ด้วยให้มันโล่งนะครับประมาณนี้นะแล้วก็ใส่ระบบความปลอดภัยเรื่องไฟหน้าเป็น LED ไอ้ดวงสปอตไลท์นะครับเปลี่ยนใหม่เป็น LED มีการปรับแต่งในเรื่องใส่ระบบ Blind Spot นะครับที่กระจกซ้ายขวา เสริมด้วยคันเร่งไฟฟ้านะครับของ ECU Shop แล้วก็ coding ปิดระบบ Start Stop คันนี้กลับบ้านปุ๊บ ถึงบ้านนะครับเปิดฝากระโปรงนะครับเปิดฝากระโปรงเปิดฝากระโปรงเอาพัดลมเป่าระบายความร้อนนะครับพวกเหล็กพวกอะไรต่างๆเอ้ยไม่ใช่พวกพลาสติกต่างๆนะครับให้มัน นะครับระบายออกไป ส่วนในห้องเครื่องนะครับหลายคนที่ติดตามบก.จะรู้ว่าทุกคันบก.เลาะไอ้พวกฉนวนกันความลงความร้อนซับทรงซับเสียงเอาออกหมด ไล่โล่งนะครับแม้แต่รถ BM Series 5บก.ก็ทำ2คันทำหมดนะครับอยู่บ้านกลับบ้านก็เปิดฝากระโปรงถึงบ้านก็พัดลมเป่าไล่ความร้อน เป็นรถที่คล่องตัวนะครับ เหมาะกับการใช้ในเมืองมุดซอยอะไรต่างๆนี่ระยะเบียดกันนี่ผมถือว่า สวนกันง่ายนะครับควบคุมรถได้ง่าย ส่วนตัวตอนแรกคิดว่าจะเอาคันนี้นะครับไปคาราวานในต่างประเทศด้วยก็เลยไปหายางอีกเส้นหนึ่งแม็กอีกเส้นหนึ่งคันนี้มีแม็ก5เส้น5วงนะครับอีกวงหนึ่งใส่อยู่ที่เก็บสัมภาระด้านหลังมันพอดีเป๊ะเลยนะครับพอดีเป๊ะเลยเกินมานิดหน่อยแต่ก็ไม่น่าเกลียดลงตัวใส่เข้าไปนะครับเพราะฉะนั้นมียางอะไหล่นะมียางอะไหล่ไม่ต้องกลัวเดินทางไปไหนเวลาเดินทางไป ตอนนั้นขับมาจากกรุงเทพนะครับขึ้นมาก็104 105 106นะครับ107 ก็ทำได้นะครับ เจ้าของเดิมบอก 108 นี่ก็ซัดมาแล้วสบายสบายคันนี้เป็นเครื่องดีเซลนะครับ เครื่องดีเซล เป็นเครื่องดีเซล เทอร์โบพิกัด 150 แรงม้า มันจะมีตัว 150 แรงม้ากับ 190 ถ้าเป็น S Drive 18 S Drive นี่จะได้ 150 แรงม้า แต่ถ้าเป็น 20 S Drive ก็จะเป็น 190 แรงม้า เท่ากับซีรีส์ 5 G30 นะ แต่ผมว่า 150 แรงม้านี่ก็เหลือๆแล้วพอแล้วนะครับ พอแล้วจริงๆมันก็ไม่มีอะไรนะครับถ้าจะทำก็ให้จะ remap เพิ่มเติมอะไรก็ได้ แต่ผมไม่ได้ทำนะครับ ทุกอย่างยังเดิมหมด มีแต่กล่องคันเร่งไฟฟ้า ECU Shop เพื่อให้คันเร่งมันคมขึ้น แล้วก็ทุกวันนี้ก็ สบายเพราะว่า coding แล้วนะครับ ระบบ Start Stop ตัดออกทิ้งพอขับปุ๊บ ก็ไม่ต้องมาพะวะพะวังมาใช้ปิดระบบ Start Stop พอเวลาจอดติดไฟแดงหรือจะยูเทิร์นเนี่ยมันเสียจังหวะนะครับ เครื่องยนต์มันก็จะดับ จริงๆก็เป็นการ save มอเตอร์สตาร์ทด้วยนะครับ แล้วมันเครื่องดีเซลมันสตาร์ทที มันเงียบปุ๊บพอมันสตาร์ทอีกทีหนึ่งนะครับ มันสั่นแรงเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ต้องดูแล ก็เลยตัดระบบนี้ออกไปอ้ออีกอันหนึ่งที่ไปจัดการทำนะครับ ระบบ น้ำยาคอมเพรสเซอร์แอร์นะครับ น้ำยาคอมเพรสเซอร์แอร์ไปไล่ ไอ้ flushing น้ำยาคอมเพรสเซอร์แอร์ flushing น้ำยาแอร์แล้วก็ล้างแผงคอยล์เย็น ล้างแผงคอยล์ร้อนทำที่ อู่พี่สิงห์นะครับที่ ลำพูน นะครับ แอร์คาร์ช็อปจังหวัดลำพูนนะครับ VIP Air Car Shop จังหวัดลำพูนชื่อของแกตั้งยาวๆนะครับ ก็ทำให้เรื่องระบบความเย็นสบายสะอาดนะครับช่วงลงช่วงล่างเหมือนของเดิมครับไม่ได้ตกแต่งอะไรเพิ่มเติมขนาดยางก็เท่าเดิมนะครับเป็นมิชลินนะฮะ Primacy จำไม่ได้ Primacy เท่าไหร่น่าจะ4หรือ3จำไม่ได้แล้วนะครับ ทุกวันนี้เป็นรถที่หยิบจับมาก แทบมากเลยในปัจจุบันนะครับไปไหนมาไหนส่วนตัวผมว่าโอเคนะครับภาพลักษณ์มันใช้ได้เลย จริงๆแล้วตอนซื้อเนี่ยนะครับงบประมาณเนี่ย เล็งๆไว้เนี่ยมันสามารถที่จะสยบไอ้พวกรถ SUV ป้ายแดงได้ก็จะมี Yaris Cross เอาเป็นรถประจำบ้านได้อีกหนึ่งคันก็ดี เดี๋ยวนี้จะซื้อรถนะครับบอกตรงเลยนะครับรถเก๋งนี่แทบจะไม่มีอยู่ในหัวเลยนะครับ และยิ่งเป็นรถที่ทุกวันนี้มีเรื่องน้ำท่วมอีก นะน้ำแจะๆอะไรต่างๆเนี่ยนะครับบางทีน้ำระบายไม่ทันโอ้ยนะรถเก๋งนี่มันต่ำเกินไปแต่ ไอ้ X1 นี่คุณก็อย่าเอาไปลุยนะครับรถยุโรปนี่ลุยไม่ได้นะครับคุณต้องดู rack พวงมาลัยของมันอยู่ตรงไหนนะเรื่องน้ำท่วมนี่ผมบอกตรงว่า ก็ไม่ถูกเหมือนกันนะครับถ้าสมมุติรถมันเกิดมีปัญหาอะไรขึ้นมา รถยุโรปเวลาซื้อมือสองอย่างนี้มานะครับผมก็มีความคิดว่ามันก็ยังไม่เหมาะนะครับที่จะมาใช้งานทุกวันเป็นเหมือนว่าคุณเป็นมีงานเป็นออฟฟิศ ทำงานทุกวันไปเช้าเย็นกลับตอกบัตรไปเช้าเย็นกลับนะครับ มันก็เหมาะแบบภรรยาผมเนี่ยแหละครับไม่มีงานที่เป็นประจำนะครับก็ทำงานอยู่กับผมเนี่ยแหละนะครับ อาจจะอาทิตย์นี้อาจจะออกบ้าน3วันนะประมาณนี้นะ ขับ BM พูดตรงๆเลยนะครับ ภาพลักษณ์มันได้ความ หรูหราหมาเห่าหมาหอนกว่า มันดูคลาสสิกกว่าอะไรหลายๆอย่างนะครับมันดูแหมมันมีพลังหนักแน่น อันนี้ก็พูดกันตรงๆนะครับถ้าเทียบกับรถญี่ปุ่นรถญี่ปุ่นนี่ภายในผมก็พูดตรงๆว่าโอ้โหมันทำไมขี้เละขี้เหร่พลาสติกแข็งปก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 ไปหมด เทียบไม่ได้เลยตอนนั้นผมจะซื้อไอ้ G30 เนี่ยไอ้ซีรีส์5เนี่ยนะครับ เทียบกับไอ้ Camry เนี่ยนะ ผมไปดูภายใน Camry งบประมาณเท่าๆกันเนี่ยโอ้โห Camry ผมรับภายในไม่ได้นะครับก็เลยตัดสินใจว่าโอเคป้ายแดงไม่เอาเอาซีรีส์5มาใช้เพราะว่าผมก็ไม่ได้ขับรถ ชนิดที่ว่าใช้งานทั้งวี่ทั้งวัน เป็นขับรถเป็นบางเวลาเดือนหนึ่งก็ขับไม่กี่ครั้งเองนะครับอาทิตย์ละครั้งสองครั้ง ซีรีส์5นี่บางทีอาทิตย์หนึ่งขับแค่ประมาณครั้งสองครั้งเท่านั้นเองนะครับถ้าผมซื้อ Camry มาครั้งสองครั้งก็ ถ้าอย่างนั้นผมเก็บซีรีส์5แล้วผมจะเป็นคนเก็บ ดีเซลด้วยนะครับเพราะว่าบำรุงได้ล้างหัวชงหัวฉีดนะครับบำรุง น้ำยาพวกบ่าวงบ่าววาวล้างหัวลูกสูบผมทำเต็มที่พวกนี้นะครับ ปัจจุบันรถเติมดีเซลพรีเมียมนะครับพรีเมียม ถ้าไม่พรีเมียม B7 ก็ต้องใส่ Liqui Moly สารพวกดีเซล cleaner หรือดีเซล additive ครับ สำหรับรูปทรงองค์เอวนะครับผมบอกได้เลยครับหล่อครับตั้งแต่หัวยันท้ายเลยมิติตัวรถไม่เล็กเกินไปนะครับ ไม่ใหญ่เกินไปถ้าเทียบนะครับคู่แข่งของมันก็แหมจะแข่งได้ไหมเนี่ยก็เบนซ์ถ้าเป็นเบนซ์ก็น่าจะเป็น GLA นะครับ GLA 250 อะไรประมาณนี้นะครับถ้าเป็นตลาดรถญี่ปุ่นก็อยู่ประมาณสักToyota Cross โอ้โหมันแข่งกันไม่ได้เนาะถ้าป้ายแดงมัน2 ล้าน 5กับอยู่ประมาณล้านหนึ่งเนี่ยมันก็พิกัดกันไม่ได้แต่ถ้ามือสองนี่มันก็ฟัดกันได้นะครับมือ2 X1 กับป้ายแดงนะฮะ คนเวลาพิจารณาก็ต้องพิจารณาเนี่ยจะเอาป้ายแดงหรือจะเอามือสองดี ถ้าคุณมั่นใจนะครับคุณดูแลไปตามบก.ได้นะครับทุกวันนี้ก็ดูแลรถยนต์ที่บ้านเนี่ยทุกคันอย่างดีนะฮะกลับถึงบ้านเปิดฝากระโปรงพัดลมเป่าระบายดูแลน้ำดูแลของเหลวดูแลโน่นดูแลนั่นนะครับใช้เป็นรถออกสังคมรถบางเวลาก็ถือว่าโก้หรูดีนะครับ ให้ภรรยาใช้นะครับให้ภรรยาใช้ก็มีสง่าราศีก็ดีกว่าขับรถเก๋ง ญี่ปุ่นอันนี้เปรียบเปยนะครับใครไม่เห็นด้วยก็ แม่ก็ต้องตามนั้นนะครับเราก็ต้องบอกคนตรงๆเลยนะครับว่าภาพลักษณ์มันดูดีกว่ามันดูดีกว่าก็เหมือนกับทุกท่านนะครับถ้าผมบอกว่าโอ้บก.วิเชษฐ์เป็นยังไงเป็นคนยังไงแหมถ้าเดินออกมาจากรถเก๋งเก่าๆสักคันหนึ่งอ๋อนี่บก.เหรอโอ้โหทำไมโทรมอย่างนี้ขับรถยี่ห้อนี้เลยเหรอโอ้โหรถคันนี้สภาพนี้น่าจะแสนบาทไม่ถึงมั้งอะไรประมาณนี้นะครับอะไรประมาณนี้แต่ถ้าแหมบก.9มาจากเบนซ์ BM นี่โอ้โหบก.ดูสมศักดิ์ศรีดูมีสง่าราศีโอ้โหพูดมาตรงนี้คนที่เขาไม่เห็นด้วยก็หมั่นไส้เต็มที่แต่คนที่เขารู้สึกว่ามันเหมาะสมแล้วเขาก็บอกถูกต้องมันเหมาะสมแล้วนะครับประมาณนี้ทำไมผมจะไม่คิดครับผมก็ต้องคิดเหมือนกันนะครับการขับรถเข้าสังคมนะบางคนก็บอกว่าคนรวยเขาไม่จำเป็นต้องทำอย่างนั้นอันนั้นเขารวยครับเขารวยล้นฟ้านะครับนะเขารวยล้นฟ้าเขาจะนั่งรถเมล์เขายังขำเขาไม่ได้นั่งวันเขาไม่ได้นั่งทุกวันนี่ นะครับเขานั่งทำคอนเทนต์แค่ครั้งเดียวแค่นั้นแหละมันก็ดูหรูหราหมาเห่าแล้วนะครับสำหรับเขา ได้คอนเทนต์ลองมาอยู่กันจริงๆจังๆทำแบบทุกวันเลยก็ไม่ได้นะครับ ส่วนใหญ่คนที่เขามีเขาก็ อาจจะไม่สนใจตรงนี้นะครับเขาอาจจะมี ซีรีส์7คันหนึ่งก็เพียงพอแล้วอะไรประมาณนี้หรือเขาจะขับ โตโยต้า อัลติสนะผมว่าเป็นไปไม่ได้หรอกนะครับเป็นไปไม่ได้หรอกนะครับบางทีมันก็เราก็ดูว่ามันก็ไม่เหมาะสมสำหรับเขาอ่ะโอเคอันนั้นก็คงไม่ไปวิจารณ์ไปนะครับแต่ผมบอกได้เลยว่าคนเรายังอยู่ในสังคมเนี่ยนะครับซึ่งยังต้องการภาพลักษณ์แล้วก็มีคนมองเนี่ยนะครับถ้าคุณมีคุณก็จัดไปนะครับมือสองนี่ก็ไม่ขี้เหร่ นะครับใครสนใจก็ลองดูนะครับ ถ้าสมมติงบประมาณที่บ้านคุณมี ไอ้คันนี้พอจัดคันนี้ได้มือสองเดี๋ยวนี้ก็อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่6 7 8 9 10ประมาณนี้นะครับแสนนะครับถึงล้านแล้วแต่ปีแล้วแต่สภาพ ผมเองก็บอกตรงว่าถ้าไม่ได้เจ้าของคนนี้ผมก็คงไม่ซื้อหรอกนะครับเพราะผมก็เชื่อใจในการดูแล ของเขาอยู่นะ เมื่อกี้คุยเรื่องคอมแอร์คุณก็อย่าไปไว้ใจศูนย์บริการมากนะครับเวลานี้เขาเข้าแบบ BSI ตลอดเลยนะแต่ BSI เขาก็ไม่ได้ดูแลนะครับไม่ได้ดูแลเรื่องการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันคอมเพรสเซอร์แอร์อันนี้ผมก็ต้องไปเปลี่ยนถ่ายมาเชื่อไหมครับตอนฝัดออกมาเอาน้ำยาคอมเพรสเซอร์แอร์มันจะแห้งอยู่แล้วนะครับเหลือนิดเดียวคอมเพรสเซอร์พังเลยนะครับพังก็อีกหลายหมื่นบาทนี่แหละครับเราต้องดูแลคือถ้าขับรถมือสองเนี่ยนะครับคุณก็ต้องดูแลเองเป็นหน่อยนะครับมันเข้าศึกษาโซเชียลว่าในเพจรุ่นนี้ X1 เนี่ยเขามีปัญหาอะไรมานะครับไม่ใช่ขับแล้วก็โยนกุญแจเข้าศูนย์อย่างเดียวไม่งั้นศูนย์เขาก็แนะนำคุณเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่เปลี่ยนนั่นคุณก็ไม่เปลี่ยนหรอกนะครับเอาพอดีคอมเพรสเซอร์แอร์เสียค่ายกลูกใหม่เลยไหมคะ 80,000 บาทค่ะ 80,000 เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยสมมุตินะครับสมมุตินะครับแต่ถ้าคุณดูแลเองเป็น ว่าโอเครถยนต์มันก็ต้องดูแลแอร์บ้านคุณล้างยังไงล่ะ ถ้าแอร์บ้านเนี่ยนะคุณล้างอยู่ประมาณสัก ปีละ2ครั้งหรือปีละ1ครั้งรถยนต์ก็เหมือนกันนะครับตรวจเช็ค6เดือนนะครับหรือ1ปี1ครั้งก็ยังดีนะครับเกี่ยวกับพวกน้ำมันคอมเพรสเซอร์เกี่ยวกับระบบแอร์ล้างแอร์พวกนี้ก็เหมือนบ้านเราเหมือนกันนะครับในห้องนอนของเราเราก็ทำรถยนต์ก็ต้องทำแบบนั้นเช่นเดียวกันของเหลวนะครับน้ำมันคงน้ำมันเครื่องหมื่นโลเปลี่ยนแล้วเอาของเกรดดีๆเลยนะครับผมเองก็ใช้ Liqui Moly นะครับ Liqui Moly แต่กรองนี่เบิกแท้ศูนย์นะครับจากศูนย์ BM ก็ไปเบิกมา อ่ะก็เป็นไอเดียครับคุยเล่นๆครับ BMW X1 S Drive 18D ครับ